เพื่อนไว้ใจสุดชีวิตมันยังโกงตังค์หมดเลยไม่มีตังค์คืนอะไรเงี้ยเฮ้ยเงินก้อนสุดท้ายชีวิตกูนะมึงต้องคืนวันนี้ชัวร์นะท้ายผ่านมาก็ไม่ได้คืนผมบ้างเถอะผมไหว้แล้ว พี่เคยโดนเด็กสี่ขวบด่าพ่อไหมล่ะไอพี่แน็กแม่งเป็นด่าผมนี้เลย เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเพื่อนที่ไว้ใจที่สุดในชีวิตผมโดนผมโดนโกงตังค์บ่อยชีวิตผมอะแล้วคนยืมตังค์บ่อยเพื่อนไว้ใจสุดชีวิตแม่มันยังโกงตังค์หมดเลยไม่มีตังค์คืนอะไรเงี้ย
เสียหายไปเท่าไหร่เอาจริงรอบนี้แบบ
ผมก็แบบ ก็จริงๆอะไอไอเสียหายจริงๆเยอะอะช่วงปีตอนช่วงโควิดนะครับอันนั้นเสียเยอะมากเพราะผมเป็นแบบใครมาของานอะไรผมให้หมดเงินเก็บทุกอย่างผมให้หมดแต่ผมเป็นคนที่ไม่ไม่ออกมาพูดว่าเราให้ใครไม่ออกมาโชว์อะไรเงี้ยแม่เราก็ช่วยกันเต็มที่จนหมดตัวอะไรเงี้ยแต่ล่าสุดมันเป็นแบบแบบเฮ้ยเงินก้อนสุดท้ายชีวิตกูนะแบบมึงต้องคืนวันนี้ชัวร์นะอะไรเท่าเนี้ยสุดท้ายผ่านมาก็ไม่ได้ไม่เป็นไรเราก็ทำงานเอาใช่
เออ
แล้วเข็ดกับเข็ดกับการแบบว่าไว้ใจคนอื่น
ไม่เคยแล้วครับผมผมก็พูดนี้แล้วกันว่าถ้าใครติดตังค์ผมอ่ะคืนผมบ้างเถอะผมไหว้แล้ว
เออคือก้อนก้อนนี้ที่เสียไปอ่ะเรามันมีหวังที่จะได้คืนไหมเอาจริง
<laughs> ให้ผมได้มีตังค์ใช้บ้างเถอะ ผมไม่หวังแล้วผมไม่หวังแล้วจริงๆมันมีอีกเยอะมากมายเลยครับผมก็ไม่ค่อยหวังแล้วเหมือนผมโดนโกงบ้านเนี่ยสร้างบ้านเนี่ยผมก็ไม่แจ้งความนะจริงๆมันไม่ใช่เรื่องดีนะใครอย่าเอาผมเป็นตัวอย่างนะเพราะว่าหลายคนที่เวลาโดนนะคุณก็ต้องไปเรียกสิทธิ์ของตัวเองเนาะแต่ว่าตัวผมเนี่ยมันแบบผมถือว่าอะไรก็ช่างมันอะแล้วเราก็ทำใหม่ก็ดีเหมือนกันเป็นกำลังใจให้เราได้หาเงินใหม่
ก็คือเราไม่ได้ไปตาม
ไม่ขี้เกียจไม่ตามอะผมไม่ได้ตามอะไรสักอย่าง
เลิกคบไหมคะเพื่อนเพื่อน หรือว่าคบเหมือนเดิม
หรือเพื่อนหายไป
ตอนแรกก็เลิกคบไปแล้ว
ๆหรือเขาหายไปเองเลยมันเลยไม่ต้อง
หายไปเอง
มันก็หายไปไม่เลิกคบมันหรอกปล่อยมันไปนั่น
เลิก
ถ้าเขามายืมอีกได้ไหมนะ
แหละ ไม่ได้แล้วไม่มีครับตอนนี้ผมไม่มีตังค์ให้ใครยืมแล้วนะครับตอนนี้ผมไม่มีตังค์ให้ใครยืมนะครับมีแต่ขอใครยืมผมไปช่วยคืนบ้างเถอะ ไม่มีอะไรเครียดเท่าปีที่แล้วที่ตอนมีข่าวกับน้องเก๋ไก๋อะไรนั่นน่ะแล้วเด็กๆอ่ะด่าเด็กๆด่าเนี่ยเครียดกว่าผู้ใหญ่นะเพราะเด็กๆอ่ะชอบไปด่าพ่อแม่ผม
อ่า
ใช่แต่ว่าเราเราก็ทำใจเฉยเออ เด็กๆเนี่ย
เด็กๆไปด่าพ่อแม่
เฮ้ยโหผมเปิดไอ้แล้วแบบด่าก็เป็นไม่ใช่เป็นพันนะเป็นแสนคนนะ
เออ
ด่าพ่อแม่ผมอะผมถ้าเป็นนักแสดงคนอื่นนะป่าเนี้ยฟ้องรวยไปแล้ว
เออ
ไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำอะไรแล้วคุณไม่ต้องออกไปทำงานแล้วฟ้องได้คนผมตีต่ำๆนะ สมมติถ้าคนมีตังค์นะฟ้องสองแสนใช่ไหม
อ่า
แล้วมันฟ้องจริงบางทีมันไม่ได้หรอกสมมติผมตีผมฟ้องได้แค่คนละหมื่นคูณแสนคนไปเลยป่านนี้ผมรวยไม่ต้องมานั่งทำงานแล้วไปซื้อนู่นซื้อนี่ให้หมากินแล้วแต่ว่า เราเราฟ้องไม่ได้จริงเพราะว่าแบบเราด้วยด้วยใจเรานะเราเห็นเป็นเด็กอ่ะพอเราฟังแรกๆเราโมโหมากนะผมพูดคำหยาบได้นะพี่ไปเซ็นเซอร์กัน ผมเปิด ไอ จี ผมมาเนี่ยเด็กอ่ะส่งข้อความเนี่ยไอพี่แน็กแม่งเป็นด่าผมงี้เลยเออด่าพ่อด่าผมงี้เลย เด็กๆเขาด่าผมงี้จริงๆแต่ผมอะ
เรารู้ได้ไงว่าว่าว่าเป็นเด็ก คือแล้วเขาไปดูโปรไฟล์เขาเหรอ
รู้ครับผม โอ้โหเด็กๆนี่ส่งหน้ามาเป็นหลักฐานให้เต็มเลยส่งหน้าเลยด่าแบบชี้เลยไอ้พี่แน็กผมเจอเดี๋ยวผมจะให้คุณไปกระทืบคุณที่บ้านผมแบบต้องกระทืบมันกี่คนวะเนี่ยเราถึงจะเจ็บอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เป็นไรพอผมผมผมก็ตั้งสติพ่อแม่ผมก็แม่ผมเป็นคนชิลอยู่แล้วด้วยไอเราก็โดนด่าเราไม่เป็นไรแต่มาด่าพ่อแม่เราเราก็รู้สึกสะเทือนใจนิดนึงนะเพราะว่าแบบพ่อแม่เราไม่ได้ทำอะไรผิดเลยเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิดกันด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยการที่ว่าพี่สามก็เตือนว่าอย่าไปฟ้องเด็กก็คือเด็กอะนะถ้าเราไปฟ้องเนี่ยสุดท้ายเราต้องเห็นพ่อแม่เขาเนี่ยมาไหว้เราเราไม่เอางี้หรอกเราแบบเราไม่ใช่ทางนั้นอะนะเราก็พยายามใช้ชีวิตเราแล้วก็ทำงานหาเงินในทางของเราดีกว่าอะไรเงี้ยครับ
ขอบคุณที่รับชมคลิป อย่าลืมติดตามสาระดีๆทางข่าวสดทุกแพลตฟอร์ม หรือติดต่อโฆษณาได้ที่ด้านล่างนี้นะคะ และตอนนี้แฟนๆข่าวสดสามารถส่งดาวมาเพื่อ support พวกเราได้แล้วนะคะ